Gulfstream G650 เครื่องบินเจ็ตสุดหรูทักษิณ ราคา 2.2 พันล้านบาท การกลับมาอย่างยิ่งใหญ่ของคุณทักษิณในรอบ 17 ปี พร้อมโดยสารผ่านเครื่องบินเจ็ตส่วนตัว ยี่ห้อ Gulfstream รุ่น G650 เที่ยวบิน GLF6 เลขทะเบียน T7GTS จากประเทศสิงคโปร์ แต่วันนี้เราจะมาเจาะลึกข้อมูลเครื่องบินเจ็ต Gulfstream กันว่ามีอะไรพิเศษบ้าง สำหรับเครื่องบินเจ็ต Gulfstream รุ่น G650 ผลิตโดย Gulfstream Aerospace Corporation บริษัทเครื่องบินสัญชาติอเมริกัน โดยเจ้าเครื่องบินลำนี้มีความเร็วสูงสุดอยู่ที่ 956 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ระยะการบินสูงสุด 12,964 กิโลเมตร มีลำตัวยาว 30.4 เมตร ห้องโดยสารกว้าง 2.49 เมตร ขับเคลื่อนโดยเครื่องยนต์ Rolls-Royce BR725 ที่ติดตั้งด้านหลังจำนวน 2 เครื่อง ภายในห้องโดยสารปรับแต่งได้ตามความต้องการ พร้อมเครื่องอำนวยความสะดวกแบบครบครัน มีหน้าต่าง 16 บาน บรรทุกผู้โดยสารได้มากสุด 19 คน มีห้องนั่งเล่น 4 จุด เหมาะสำหรับคนที่ชอบทำกิจกรรม เช่น ทำงานนั่งเล่น รับประทานอาหาร ความบันเทิง ผ่อนคลาย ห้องครัว และมีห้องน้ำในตัว ซึ่งทั้งหมดนี้ยังมาพร้อมกับเสียงภายในห้องโดยสารที่ต่ำระดับ 47 เดซิเบล มีอินเทอร์เน็ตไร้สาย ทีวีจอแบน 42 นิ้ว และเก้าอี้สามารถปรับเอนนอนได้ทั้งหมด ซึ่งนอนได้ถึง 10 คน หากใครสนใจความยิ่งใหญ่แบบนี้ ราคาน้องก็แค่เบาๆ 2,283 ล้านบาทเท่านั้น